สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เบิ่งดอกไม้บุ๋มแหน่พี่น้องใกล้จะหมดหมดฤดูเขาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมดหน้าหนาวแล้ว เขาก็เริ่มใบก็เริ่มร่วงเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะถูกแดดจัดมาแหน่จั่งซี้ อีกอย่างหนึ่งเขาก็บานนานแล้วเนาะค่ะเบิ่งแหน่ เป็นดอกกุหลาบหินซ้อนค่ะกาลังโชพี่น้องค่ะ วันนี้บุ๋มจะได้มาเด็ดเอาใบค่ะ เด็ดเอาใบไปขยายพันธุ์ อันนี้เป็นครั้งแรกของบุ๋มเด้อค่ะเด้อที่บุ๋มจะทดลองขยายพันธุ์ด้วยใบ ถ้าบุ๋มไปเบิ่งทางอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าสามารถขยายพันธุ์ด้วยใบได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบุ๋มจะลองเด็ดไปเบิ่ง อันนี้เป็นสีชมพูมุกเด้อค่ะเด้อ ชมพูออกมุกมุกนูดนูดนะคะ เนี่ย ชมพูนูดออกมุกมุก อันนี้สิเป็นชมพูออกชมพูอ่อนๆนี่ อันนี้ก็สิเป็นสีออกสีส้ม แต่ว่ากลีบดอกเขาจะต่างกันค่ะนี่จะเป็นแบบนี้ กลีบดอกจะต่างกัน อันนี้บุ๋มก็ไปได้มา ได้มาจากหลังบ้านค่ะ ยกมาไว้หน้าบ้านเห็นบ่ นี่มอนสเตอร่าของบุ๋ม ผู้ดัง เกิดออกมาใหม่ก็แสกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ สีแสกอยู่นี่ เดี๋ยวบุ๋มจะได้เปลี่ยนกระถางใหญ่ๆให้เขาค่ะ อันนี้ก็ฟื้นคืนชีพมาแล้วนะ ตอนนั้นเอามาตั้งไว้แดดนึกว่าเขาจะมักแดด ต้นข่าค่ะ ข่ามาลาย อันต้นนี้ก็เป็นไม้กระจกค่ะ เป็นลายหินอ่อนสวยๆ แต่บุ๋มจำชื่อเขาบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่สวยดี มาปลูกใส่ในกระถางสวยๆนั่นเห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นออมมณีเห็นบ่ เอาไว้ในร่ม เอาไว้ในร่มมันจะงามค่ะ เอาไว้แดดละตายเบิดละพี่น้องใบแห้งใบหยังบุ๋มก็ตัดใบแห้งออกให้เขาบ่หลายใหญ่ห้างค่ะพี่น้องเดี๋ยวบุ๋มจะมาเด็ดเอาเทื่อละสิบใบ อย่างละสิบใบ อันนี้ก็สิเป็นสีม่วงนี่ชราภาพแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ชราภาพแล้ว สีม่วงเห็นบ่ เดี๋ยวสิตัดแต่งกิ่งซุมนี้ออกให้ โอ้ เบิ่งแหน่ โอ้ ใบร่วงเหี่ยวอันนี้ออกเบิด บ่มีเวลาดูแลเขาหลาย แต่ว่าเขาก็แตก แตกอันนี้ใหม่มาใหม่ เดี๋ยวบุ๋มจะมาตัด จะยกไปหลังบ้านค่ะ ยกไปหลังบ้านตัดไอ้ทำความสะอาดออกให้เขาก่อนนี่ เขาสิฟื้นคืนชีพมาให้บ่น้อเนาะ นี่เอาไว้หน้าบ้านเจอแดดหลายก็บ่ค่อยมีเวลาดูแลพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะยกไปนำอันนี้ แต่ว่าอันนี้จะมาเด็ดเอาใบก่อนนี่ สีชมพูนี่ ชมพูนูดๆ เด็ดเอาใบนี่ ใบแก่ๆด้านล่างนี่ค่ะ เทิงลมเทิงฝนเด้มื้อนี้พี่น้อง เออ เขาเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องคะ บุ๋มก็บ่มีความชำนาญด้านนี้เด้อ ทดลองครั้งแรกคือกันเดะนี่ อืม เอาไปจั่งซี้นี่เนาะ เอาไปจั่งซี้เนาะ หรือว่าผมจะยกเข้าไปพุ่นบ่ เด็ดเอาแบบนี้ล่ะ สิเอาไปดู แล่ เด็ดเอาไปแก่ๆก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ วางโทรศัพท์ไว้ก่อน เอาคือบ่สต็อปให้ล่ะบัดนี้ สต็อปให้แหน่ มือก็เปียก ยาวแล้วบัดนี้คลิปข่อย สต็อปให้แหน่ นี่อันนี้ได้มาแล้ว อันนี้จะเป็นสีชมพู สีสีชมพูมุกเด้อค่ะเด้อนี่ ชมพูมุกออกชมพูนูดๆอะค่ะพี่น้องออกมุกๆนี่มันเด็ดใบมันมานำอยู่ มันย้านมันจำบ่ได้เนี่ยค่ะ มันเด็ดมาสาม สามสีเนาะค่ะเนาะนี่ดินก็จะเป็นดินธรรมดานั่นล่ะค่ะดินเก่าในกระถางที่บ่ได้ใช้งานแล้วเอามาลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดมีวิธีดีก็นี่ก็ มือใหม่เนาะค่ะเนาะบุ๋มก็มือใหม่ผู้ใดมีวิธีแนะนำดีๆก็แนะนำบุ๋มแหน่เด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ติชมมาได้เด้อค่ะ คอมเมนต์บอกบุ๋มมาได้เด้อค่ะเด้อบุ๋มก็มือใหม่คือกัน เนี่ยบุ๋มก็จะ พรมน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะพี่น้อง พรมน้ำก่อนเด้อ หลังจากที่บุ๋มพรมน้ำแล้วบุ๋มก็จะเฮ็ดแบบนี้ เท่าที่บุ๋มจำได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเสียบลงจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เสียบลงแบบนี้ สามใบ เอาสามใบแล้วเนาะค่ะพี่น้องทีละสามใบ เอ้ยมือใหม่คือกันเด้อค่ะเด้อ ติชมมาได้เด้อค่ะหรือว่าผู้ใดมีวิธีดีๆ มีวิธีเฮ็ดวิธีทำผู้ใดเคยปักชำพวก พวกพืชอวบน้ำเนี่ยค่ะ อวบน้ำปักชำด้วยใบเนี่ยค่ะพี่น้อง ติดให้แหน่เด้อนี่เด้อสีสวยๆนี่มักสีโปรดแท้เด้ค่ะ สีชมพูนูดนี่ ชมพูนุดนูด เบิดแล้วบ่ เอ๊ะสิบ่ได้อันละสองว่ะอันละสองดีกว่า แยกอันละสองจึ๊บ หลายใจแท้ มีอิหยังคือหลายใจ นี่ เสียบลงจั่งซี้เลย ต่อไปค่ะเราก็จะมาเฮ็ดสีชมพู สีชมพูเอ้า ใส่ละนี่ สีชมพู นี่ค่ะ มันก็สิมาเสียบลงแบบนี้ เสียบจึกเสียบจึกเลย หวังว่านะ หวังว่าคงได้ผลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จึ๊บ เดี๋ยวถ้าบุ๋มขยายได้หลายๆบุ๋มจะเอาไปปลูกเรียงแถวกันอยู่หน้าบ้าน ให้มันสลับสีกัน ปลูกใส่กระถางสวยๆ พอดีเลย เก็บมาพอดีเลยค่ะ นี่ ได้แล้วบัดนี้ หลังจากนั้นมันก็จะมาเฮ็ดสีส้ม สีส้มเนี่ย กลีบใบเขา เอ้ย กลีบดอกเขาจะ จะต่างกันค่ะ ใบเขาก็จะต่างกัน แสกก็จะต่างกันออกไป นี่ จะมาเฮ็ดแบบนี้ เสียบจึกเสียบจึกเอาโลดเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้ย คือเก็บมาพอดีแท้ เอายับไปอีก นี่ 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 นี่ค่ะ ง่าย ง่ายๆ แต่ว่าสิติดให้บ่เท่านั้นล่ะ พรมน้ำอีกก่อน พรมน้ำอีกแล้วผมจะไปตั้งไว้ในร่มค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีวิธีบอกผมแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นอันเสร็จแล้วล่ะเด้อนี่มือใหม่เด้อค่ะเด้อ หวังว่าคงจะติด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย ไปกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ต่อไปก็มารออัปเดตว่าเขาจะติดรากให้บ่เนาะ บ๊ายบายเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ